สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2563 ค่ะ สำหรับคลิปนี้จะอิงที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ ดังนั้นท่านที่ยังไม่ทราบลัคนาต้องรบกวนเข้าไปผูกดวงหาลัคนากันก่อน เกดมีวิธีการผูกดวงหาลัคนาทำเอาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วง่ายๆนะคะ สามารถเข้าไปหาดูได้เป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้แหละค่ะส่วนท่านที่ไม่มีเวลาการเกิดที่ครบถ้วนแล้วก็ไม่มีจังหวัดเกิดตรงนี้คุณจะหาลัคนาไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ คุณสามารถดูดวงความรักโดยอิงจากราศีก็คือดูจากวันเกิดเดือนเกิดก็ได้ค่ะ เกดได้ทำอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหากนะคะ ซึ่งเป็นดวงความรักประจำราศีเมษสามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ คลิปนี้จะแบ่งเป็นทั้งหมด2ส่วนนะคะ ครึ่งแรกก็จะเป็นการทำนายดวงโดยใช้โหราศาสตร์ไทยก็คือใช้ดวงดาวเป็นตัวกำหนดคำทำนาย แล้วก็ครึ่งหลังจะใช้ไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวกำหนดคำทำนาย ซึ่งตรงนี้คุณสามารถดูได้ตลอดทั้งคลิปและประมวลดูนะคะ ว่าคุณจะไปตรงกับโหราศาสตร์มากกว่ากัน หรือว่าตรงกับไพ่มากกว่ากัน แต่บางทีมันก็ผสมผสมกันเหมือนกันนะ เพราะบางครั้งไพ่กับโหราศาสตร์บางทีมันก็ไปในทิศทางใกล้ๆกันนั่นแหละค่ะ รายละเอียดอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวขอโทษค่ะ ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงการงาน การเงิน เกดได้ทำอีกคลิปนึงแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ดวงดาวกันก่อนนะคะ การเดินทางของดวงดาวก็ต้องมาดูว่าดาวตัวตนของคุณอยู่ตรงไหน ราศีเมษดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระอังคารค่ะ ตอนนี้สถิตอยู่ที่ราศีกุมนะคะ เรียกว่าเป็นภพลาภะ ภพลาภะเนี่ยมันคือภพแห่งความมีเสน่ห์นะคะ ลาภะนี่เป็นภพเรือนที่ดีนะ เป็นภพเรือนที่มีโอกาสดีๆเยอะ เป็นภพเรือนที่ดีทั้งด้านการงานการเงินแล้วก็ความรักเลย ดังนั้นช่วงนี้นะคะ คุณก็มีโอกาสที่ได้เจอผู้คน มีโอกาสที่จะติดต่อเจรจาสื่อสารกับผู้คน แล้วก็ทำให้โอกาสเหล่านั้นเนี่ยมันก็ทำให้คุณเนี่ยได้รู้จักคนเยอะขึ้น อาจจะเป็นคนเก่าคนใหม่ในชีวิตก็แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่าก็ดูว่ามันมีการมีปฏิสัมพันธ์กับคนเยอะขึ้น ชีวิตไม่น่าจะดูเงียบเหงาเท่าไหร่ ถึงแม้ไม่ได้เจอตัวมันก็น่าจะต้องได้มีการติดต่อเจรจาสื่อสารกับใครในลักษณะของการโทรคุยก็ได้ ทางโซเชียลก็ได้นะคะ แต่ว่าดูว่าก็ช่วงเนี้ยคุณจะมีเสน่ห์แล้วก็มีคนอยากจะติดต่อสื่อสารเจรจากับคุณเยอะ เป็นช่วงโอกาสดีๆโดยเฉพาะสำหรับคนโสดนะ เพราะว่าคนโสดเนี่ยการที่คุณได้พบปะคนเยอะๆมันก็เป็นโอกาสของคุณนั่นแหละค่ะที่จะได้พบเจอคู่นะคะ ทีนี้ดาวความรักบ้าง ดาวความรักของคุณคือดาวพระศุกร์ค่ะ ก็มาสถิตอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็น ราศีมิถุนนะคะ เขาเรียกว่าเป็นภพสหัชชะค่ะ สหัชชะคือภพแห่งการติดต่อสื่อสารเจรจาก็เป็นภพเรือนที่ดีไม่ใช่ภพเสีย แถมดาวสหัชชะก็คือดาวพระพุธยังเข้มแข็งเป็นเกษตรอีก แล้วดาวความรักของคุณกับดาวพระพุธเนี่ยเขาเป็นคู่ คู่เสน่ห์ ดังนั้นมีเสน่ห์เยอะเลย ตัวคุณก็มีเสน่ห์ คนรักของคุณก็มีเสน่ห์ แต่ต้องระมัดระวัง เพราะเขาไม่ได้อยู่กันแค่2ดวง เขามีดาวพระราหูร่วมอยู่ด้วย จะอยู่ร่วมกันอย่างนี้ไปประมาณ8วัน ไปประมาณ7วัน วันที่ 1-7 มิถุนายนนะคะ พอในช่วงนี้ 1-7 มิถุนายนเนี่ย จำเป็นจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเสน่ห์เป็นพิษโดยเฉพาะกับคนรักของคุณ เพราะคนรักของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะลุ่มหลงมัวเมา มีโอกาสที่จะวอกแวกนอกใจได้ เพราะมาเจอดาวพระราหู แต่บางทีก็ไม่แน่หรอก ตัวคุณเองก็เป็นได้นะ เพราะตัวคุณเองก็มีภพลาภอยู่ในภพลาภะ เป็นภพของการมีคนเข้ามาเพิ่ม ถ้าคุณไม่ใช่คนโสดเนี่ย บางทีมันก็หมิ่นเหม่เหมือนกันที่คุณอาจจะมีคู่เพิ่มได้ ซึ่งก็ไม่แนะนำนะคะ แต่ถ้าช่วงเวลาเนี้ยน่าจะเป็นช่วงเวลาดีๆสำหรับคนโสดมากกว่า คนโสดมีโอกาส แล้วคนโสดมีโอกาสกับใคร มีโอกาสกับคนที่เป็นเพื่อนค่ะ เพราะว่าดาวความรักมาอยู่ในภพของเพื่อน สหัชชะแปลว่าเพื่อน หรือว่าสังคมที่คุณติดต่อสื่อสารอยู่ คนร่วมงาน เพื่อนร่วมงาน เพื่อนในชีวิตประจำวัน เพื่อนเก่า เพื่อนแก่ เพื่อนที่มาจาก พี่น้องก็ได้นะคะ เพื่อนของพี่ เพื่อนของน้อง อะไรพวกนี้ได้หมดนะคะ เพื่อนที่มาจากญาติๆก็ได้ มีโอกาสที่จะได้เจอแล้วก็สานสัมพันธ์กับเป็นความรักกับเพื่อนนะคะ หรือว่ากับเครือเมื่อกี้ที่พูดมาเมื่อกี้นะคะ สำหรับคนโสดค่ะ ทีนี้พอหลังจากวันที่ 7 ไปเป็นวันที่ 8 มิถุนายนเนี่ยดาวความรักเคลื่อนนะคะ เดินถอยหลังค่ะ เดินถอยหลังเข้ามาสู่ราศีพฤษภ พอมาสู่ราศีนี้เขาเรียกว่าเป็นภพกระดุมพระอย่างแรกเลยเมื่อดาวเดินถอยหลังนะ บางทีความรักเก่าๆ ความรักเดิมๆอาจจะกลับคืนหวนกลับมานะคะ สำหรับใครที่รอคอยคนรักเก่าอยู่เวลาเดินถอยหลังก็มีโอกาสเหมือนกัน ทีนี้พอดาวเดินถอยหลังเข้าสู่ภพกระดุมพระ ก็เป็นภพที่ไม่ได้ถึงกับโดดเด่นมากเรื่องความรัก แต่ก็ไม่ใช่ภพเสียนะคะ ก็ถือว่าเป็นภพที่สามารถเจอก็ยังเจอความรักได้อยู่ แต่ไม่ได้โดดเด่นเท่ากับช่วง 7 วันแรกของเดือนมิถุนายนนะ แต่ทีเนี้ยไอ้ที่มันจะเสริมให้มันโดดเด่นเนี่ย คือมันมาอยู่ร่วมกับดาวปุตตะ คือดาวพระอาทิตย์ เมื่อดาวพระศุกร์มาอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ในช่วงวันที่ 8 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 มิถุนายน ก็เป็นช่วงเวลาที่เกิดความรักใหม่ได้ แต่ความรักที่เกิดขึ้นนี้บางทีจะไปเจอกับคนเด็กๆ คนที่เขาอายุน้อยกว่า หรือคนที่เขามีนิสัยเด็กๆ อาจจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่จะมีนิสัยเด็กๆ แล้วก็จะไปเจอกับคนที่บางทีมีทัศนคติความรักแบบเด็กๆ คือยังไม่ได้จะจริงจังอะไรกับความรักมากนัก อาจจะมองความรักเป็นเรื่องสนุกนะคะ อาจจะเป็นคนโสดที่ยังรักสนุกอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะได้แค่คนคุยหรือได้แค่เพื่อนแก้เหงา ถ้าคุณก็รู้สึกอย่างนี้เหมือนกันก็โอเคอะไปกันได้ แต่ถ้าคุณจะจริงจังนะคะ ก็คิดว่าคงต้องรอนาน เพราะว่าคนที่คุณเจอในช่วงระยะเวลาที่พูดนี้ อาจจะยังไม่ค่อยจะจริงจังกับเรื่องราวความรักเท่าไหร่ เดี๋ยวพอวันที่ 15 มิถุนายนดาวพระ อาทิตย์ก็จะย้ายออกนะคะก็จะพอย้ายออกมาอยู่ตรงนี้ก็จะทำให้ดาวความรักของคุณอยู่เดี่ยวๆและนะคะในช่วงวันที่15มิถุนายนยาวไปจนถึง20มิถุนาช่วงนั้นนะคะดาวความรักมาอยู่ในภพกระดุมพระเนี่ยก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรไม่ได้เสียไม่ได้โดดเด่นใครมีคนรักอยู่แล้วก็อาจจะช่วยกันทำมาหากินช่วยกันสร้างเงินสร้างรายได้แต่อาจจะมีการเหินห่างไปบ้างเพราะไปมุ่งไปเน้นเรื่องของการทำมาหากินนะคะแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังสำหรับคนมีคู่แล้วที่ถ้ามีใครเข้ามาวอกแวกช่วงเวลานี้แหละค่ะจะเป็นช่วงเวลาที่คุณห่างจากคู่แล้วคุณอาจจะหันไปหาอีกคนนึงที่คุณวอกแวกหรือสถานการณ์อาจจะกลับกันถ้าคู่ของคุณนะคะไม่มีความมั่นคงมากพอช่วงก่อนหน้านี้คือช่วง2อาทิตย์แรกของเดือนเนี่ยที่มันมีเสน่ห์แพรวๆเหลือเกินเนี่ยบางทีเขาอาจจะ1เขาอาจจะกลับไปหาคนรักเก่านะคะหรือ2หรือมีใครเด็กๆเข้ามาในชีวิตเขาอย่างเงี้ยแล้วทำให้เขาวอกแวกไปช่วงเวลานี้แหละค่ะที่เขาจะเหินห่างกับคุณนะคะในช่วงวันที่ประมาณ15 มิถุนายนถึง20 มิถุนายนนะคะเดี๋ยวพอวันที่ 21 มิถุนายนค่ะดาวพระพุธก็จะขยับเคลื่อนมาอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ร่วมกันกับดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ของคุณเนี่ยจะอยู่ยาวไปอยู่ภพเนี่ยนะคะยาวไปจนถึงวันที่2สิงหาเลยจริงๆมันเป็นเข้มแข็งเป็นเกษตรนะแต่มันดันเป็นเกษตรในภพการเงินดังนั้นมันก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นในภพความรักมากมายนะแต่มันก็ยังถือว่าก็ดีอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะทีนี้พอวันที่21 ขอโทษค่ะ21 มิถุนายนยาวไปจนถึงสิ้นเดือนนะพอมีดาวพระพุธมาอยู่ดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวแห่งเพื่อนอีกแล้วนะคะแล้วก็เป็นดาวอริดังนั้นคนที่เป็นโสดก็ยังมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กับเพื่อนต่อไปแต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะเพราะว่าดาวอ่ะมันเดินผิดปกติดาวมันเดินถอยหลังค่ะดาวพระศุกร์เนี่ยเดินถอยหลัง ยาวๆเลยนะ เดี๋ยวขอเปิดตำรานิดนึงดาวมันเดินถอยหลังหลายดวงเกดเลยจำวันที่ไม่ได้นะคะดาวพระศุกร์จะเดินถอยหลังไปจนถึงวันที่8กรกฎาคมเลยนะคะดังนั้นเนี่ยพอดาวมีมาตรฐานถอยหลังอะความรักมันก็เลยเดินหน้าไม่ค่อยได้คุณอาจจะได้เริ่มต้นรู้สึกดีกับเพื่อนนะคะอันนี้พูดถึงคนโสดก่อนนะรู้สึกดีกับเพื่อนแต่มันยังพัฒนาไปมากกว่านั้นยังไม่ค่อยได้เพราะดาวมันเดินถอยหลังออกไปดังนั้นมันก็ต้องใจเย็นๆนะคะยังพัฒนาไม่ได้ทีนี้สำหรับคนที่มีคู่แล้วคนรักมันก็บางทีก็อึนๆกับคุณบ้างนะคะแต่มันก็ยังมั่นคงนะเพราะว่าดาวอ่ะมันอยู่ในภพของความมั่นคงยังไงคนรักก็ยังมั่นคงกับคุณอยู่เพียงแต่ว่าความหวานแหววความอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีดาวมันเดินถอยหลังเขาก็จะอึนๆอืดๆไป ทีนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะเมื่อดาวพระพุธมาอยู่ร่วมกันกับดาวพระศุกร์อีกแล้วก็มีเสน่ห์อีกแล้วนะคะดังนั้นก็ แน่นอนค่ะพอมีเสน่ห์ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของรักซ้อนรักซ่อนในเรื่องของการวอกแวกนอกใจตรงนี้คุณไม่ต้องไปห่วงมากนะถ้าคุณเป็นคนมั่นคงและคุณมั่นใจว่าคนรักของคุณมั่นคงมันก็อาจจะมีคนอยากจะเข้ามาหาคุณทั้งๆที่รู้คุณมีคู่แล้วอาจจะมีคนเข้ามาทางฝั่งแฟนของคุณทั้งๆที่รู้ว่าเขาก็มีคุณอยู่แล้วแต่ถ้าคุณทั้งคู่มั่นคงมันไม่มีปัญหาอะไรนะคะคนเหล่านั้นก็จะต้องแพ้ภัยออกไปแต่มันเป็นบทพิสูจน์นะคะว่าคุณและคนรักของคุณมั่นคงพอไหมถ้าไม่มั่นคงช่วงเวลานี้แหละที่จะวอกแวกได้ก็ให้ระมัดระวังก็แล้วกันค่ะ อันนี้คือเรื่องของดวงดาวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันที่ไพ่กันบ้าง คำทำนายของไพ่นี่จะแยกย่อยละเอียดเป็นทั้งหมด 3 เซตเลย ก็คือคนที่เป็นคนโสดสนิทนะคะ แล้วก็เซตที่2 คือคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และสุดท้ายก็คือคนที่มีคู่แล้วนะคะ จะแต่งงานแล้วก็ได้ หรือว่าจะเป็นแค่แฟนกันก็ได้นะคะ แต่ว่าคบหากันชัดเจนแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตทานน้ำนิดนึง คนโสดสนิทนะคะ อยากทราบว่าจะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหม ไพ่กับดวงดาวพูดคล้ายๆกันเลยนะคะ มีความรักแบบเพื่อนค่ะ เริ่มต้นกันแบบเพื่อนไปก่อนเนี่ยไพ่ความรักก็ขึ้นนะ แล้วก็ไพ่ดีๆขึ้นเยอะเลย ขึ้นมา3ใบแบบนี้นะคะ 3ถ้วย The Lovers แล้วก็ สี่ไม้เท้า มันเป็นไพ่ของความรักที่ค่อยๆผูกพันกันไป ที่ค่อยๆเริ่มต้นกันแบบช้าๆ อืดๆ เอื่อยๆ แต่มั่นคง slow but sure นั่นเอง ดังนั้นลองมองเพื่อน หรือลองมองเพื่อนของเพื่อน เพื่อนของพี่ เพื่อนของน้องเอาไว้บ้าง มีโอกาสเหมือนกันนะคะ ที่คุณจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใคร แต่มันจะเป็นแบบช้าๆนะ ก็เริ่มต้นแบบความรู้สึกดี อาจจะมีความประทับใจอะไรกันบางอย่างนะคะ อาจจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนมาเที่ยวด้วยกัน แล้วก็เอ้ย มันมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เราได้รู้สึกเหมือนประทับใจเขา เขาประทับใจเรา แล้วก็เริ่มต้นจากตรงนั้น แต่ว่าไม่ได้มีใครผลีผลามรีบร้อนอะไรเลย ทุกอย่างก็เป็นไปอย่างเนิบๆเรื่อยๆ คุณก็ยังเป็นไพ่คนโสดอยู่นั่นแหละนะคะ เดือนนี้คุณก็ยังไม่ได้สามารถที่จะตกลงเป็นแฟนอะไรกับใครหรอก แต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดี คนคนนี้ที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ลองคบๆ ลองคุยๆ ลองทำความรู้จักไว้ ค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ อาจจะเป็นคนที่ใช่ อาจจะเป็นตัวจริง และอาจจะพัฒนาได้ในวันข้างหน้าก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นเรื่องราวของคนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะกันดูบ้าง ตรงนี้เนี่ยมองว่าก็จริงๆมันก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ ค่อนข้างที่จะอืดๆนะ แต่ความสัมพันธ์น่ะมันมีความมั่นคงอยู่ เพราะมันมีทั้งไพ่เหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่ไม้เท้า ไพ่เหรียญเนี่ยก็เป็นไพ่ราชินีถือเหรียญ ซึ่งเป็นไพ่ของความสัมพันธ์ที่มันมั่นคง แต่ไพ่เหรียญเนี่ยมันค่อนข้างจะคงที่ ดังนั้นมันไม่ค่อยพัฒนาไปนะคะ แล้วก็ไพ่ถ้วยสวยๆเนี่ยดันขึ้นมาแค่ใบเดียว ดังนั้นมันก็ยังมีความชุ่มชื่นใจอิ่มเอมใจให้แก่กัน เพียงแต่ว่ามันยังพัฒนาไม่ได้ ไพ่ส่วนใหญ่จะเป็นไพ่ไม้เท้า จริงๆไพ่ไม้เท้าเนี่ยไม้เท้ามันคือธาตุไฟนะ ธาตุไฟเนี่ยมันคือความพุ่งทะยานออกไปนะคะ แต่เผอิญมันมาติดอยู่ที่ไอ้ไม้เท้าใบนี้ดันเป็นไพ่เสีย ไม้เท้าดีๆก็มีนะคะ คือ3ไม้เท้าแบบนี้มันคือการที่มองกันไปข้างหน้าแล้วมันก็อยากคุยกันต่อไปอ่ะ มันอยากมีปฏิสัมพันธ์กันไปนะคะ แต่มันไม่พัฒนาเพราะมันมาเจอที่ไพ่ใบนี้มันจบที่ไพ่9ไม้เท้า ซึ่งเป็นไพ่ของการที่ความสัมพันธ์มันยังมีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาตัวตนของแต่ละคนที่เข้ากันไม่ได้ ปัญหาในเรื่องของพันธะภาระอะไรบางอย่างของแต่ละฝ่าย หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ทำให้ยังไม่สามารถกระชับความสัมพันธ์ได้หรือจะเป็นปัญหาอะไร108เลย แต่ละคนแต่ละคู่ก็อาจจะแตกต่างกันไป แต่ปัญหาตรงนี้แหละที่ทำให้คุณยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสถานะจากคนคุยไปเป็นคนรัก หรือว่าไป บอกให้โลกรู้ประกาศให้โลกรู้ได้สักทีตรงนี้ก็ยังต้องคบกันแบบ ไร้สถานะกันไปก่อนนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมองว่าเดือนนี้นะเป็นช่วงเวลาที่จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการทำงานแล้วก็การสร้างเงินสร้างรายได้อาจจะไม่ได้มีเวลามาหวานแหววในเรื่องของความรักมากนักแต่ว่าความรักเนี่ยมันก็ไปเรื่อยๆเคยคุยกันยังไงก็เคยคุยกันไปก็คุยกันไปอย่างนั้นมีปฏิสัมพันธ์กันอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นจุกจิกใจบ้างมีทะเลาะกันบ้างไหมมีบ้างนิดหน่อยนะคะบางทีนะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลัง บางทีคุณจะออกแนวเอาแต่ใจตัวเองนะคะออกแนวเหมือน เดือนนี้คุณได้ไพ่ของเด็กซะเยอะนะคะบางทีคุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันอยากที่จะเรียกร้องความสนใจอยากให้เขาใส่ใจคุณให้มากกว่านี้แต่เขาก็ดันได้ไพ่ของคนทำงานนะคะแล้วก็หรือไม่อย่างนั้นเขาก็ดันได้ไพ่ของเด็กกว่าคุณอีกคือเขายังไม่รีบความสัมพันธ์เขายังไม่อยากจะรีบพัฒนาอยากจะดูดูไปก่อนนะคะนั่นคือ1กรณีหรือกรณีที่2คือเขาไปมุ่งเน้นเรื่องงานเขาไปเป็นราชาถือไม้เท้าเขายังไม่ได้มาสนใจความรักมากนะแต่เขาก็ยังประคับประคองคุณไว้นะคือมันไม่ได้พัฒนาแต่เขาก็ยังทำเรื่อยๆปกติของเขาไปซึ่งบางทีมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกน้อยอกน้อยใจว่าเอ๊ะทำไมไม่ค่อยได้รับความรักความเอาใจใส่เท่าที่ควรก็อาจจะมีวีนเหวี่ยงบ้างในช่วงปลายเดือนแต่ก็คิดว่าก็น่าจะประนีประนอมกันได้แต่ถ้าจะวีนเหวี่ยงขนาดหนักจนคิดว่าเขาจะต้องมาโอ้โหมาง้อขนาดหนักเนี่ยอย่าไปหวังขนาดนั้นนะคะวีนเหวี่ยงได้แต่พองามพอให้เขาเริ่มรู้ตัวว่าเอ๊ะเขาห่างเขาไม่ค่อยเอาใจใส่คุณนะนิดๆหน่อยๆพอให้มันดูน่ารักนะคะอย่าไปเยอะเกินนะเพราะถ้ามันเยอะเกินเนี่ยเขาก็ไม่ง้อนะแล้วก็อีกอย่างนึงมันจะกลายเป็นว่าไปขุดเอาเรื่องเก่าๆขึ้นมาเรื่องที่มันแก้ไม่ได้นะคะปัญหาที่มันแก้ไม่ได้ขึ้นมาพูดพอไปขุดขึ้นมาพูดมันก็เกิดปัญหาในเรื่องที่ทำให้แหนงหน่ายกันไปเปล่าๆนะคะมันยังพัฒนาไม่ได้หรอกคุณรีบร้อนยังไงก็พัฒนาไม่ได้ตราบใดที่มันยังมีไพ่แบบนี้มาประกบอยู่นั่นแปลว่าความสัมพันธ์ของคุณนั้นยังมีปัญหาค่ะยังมีจุดที่ยังแก้ไม่ได้แล้วก็ถ้าแก้ไม่ได้ตรงนั้นนะคะมองว่า คงจะต้องหาทางแก้ปัญหานั้นในภายหลังเพราะเดือนนี้คงยังทำไม่ได้คงยังแก้ไขอะไรไม่ได้ก็ปล่อยให้มันเรื่อยๆทรงๆตัวของมันไปก่อนแต่มันก็ยังดูมีความมั่นคงดีนะคะ สุดท้ายเป็นเรื่องราวของคนที่มีคู่แล้วค่ะตรงนี้จะแต่งงานแล้วก็ได้หรือว่าจะเป็นแฟนกันเฉยๆก็ได้นะคะมองว่าสถานการณ์เนี่ยมันมีความห่างเหินเหมือนกันนะตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะปลงๆกับความรักความสัมพันธ์ช่วงต้นเดือนนะคะมีภาพไพ่ของการจุกจิกใจมีปัญหาคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะคุยกันแล้วเหมือนมันไม่ค่อย get along มันไม่ค่อยเอออเอออเท่าไหร่แต่ช่วงครึ่งเดือนหลังดูจะดีขึ้นนะคะดูว่าจะหันกลับมาแล้วก็อ่ะโอเคยอมกันบ้างก็ได้มาคุยปรับความเข้าใจกันใหม่มันยังมีความมั่นคงอยู่นี่ราชินีถือเหรียญก็ขึ้นมาอีกแล้วเสร็จเมื่อกี้ก็ขึ้นนะคะดังนั้นก็มองว่าช่วงนี้ของชาว ไพ่ที่ขึ้นมาโดดเด่นเลยนะสำหรับชาวเมษในทุกๆสถานะ คือไพ่ราชินีเหรียญแล้วก็ไพ่ The Fool นะคะสองใบนี้มันเป็นไพ่ของความรักที่มันมั่นคง แต่มันเป็นความรักที่มันยังพัฒนาไม่ได้ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคู่กันแล้ว ความรักคุณมั่นคง คุณพัฒนาแล้ว เพราะว่าคุณอยู่ในจุดที่เป็นคู่กันแล้ว แต่ว่ามันไม่ไปไกลไปกว่านั้น มันไม่หวานแหวว มันไม่โรแมนติก มันไม่ค่อยชุ่มชื้นหัวใจ แต่มันมีความมั่นคงกันอยู่ แล้วก็ถ้าถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แล้วก็มีความปรารถนาดีต่อกันแบบลักษณะของไพ่พระมันก็ยังสามารถประคับประคองความรักความสัมพันธ์ไปได้ ทั้งๆที่มันไม่หวานนั่นแหละ มันไม่หวานแต่มันมั่นคงไงนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไพ่พระจริงๆแล้วไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่คนโสดนะ ดังนั้นบางทีบางช่วงเวลาเหมือนกันคุณจะรู้สึกจุกจิกใจว่าคุณมีคู่ก็เหมือนไม่มี แต่จริงๆแล้วไพ่ใบนี้มันก็ไม่ใช่ไพ่เสียซะทีเดียว ถ้ามันไม่ได้ขึ้นมาพร้อมกับไพ่เสียเยอะๆ ในหน้าไพ่หลักนี้มันยังมีไพ่ดีขึ้นมาประกบอยู่เยอะ ดังนั้นก็มองว่ามันเป็นแค่ความรู้สึกเหมือนเหินห่างนะคะ แต่จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอก คุณทั้งคู่อาจจะยุ่ง อาจจะเบื่อ อาจจะเหนื่อย คือดาวมันเดินถอยหลังด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ย อันนี้อ่านผสมเลยนะ ดาวมันเดินถอยหลังเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้บางทีมันเหนื่อยๆกันไป บางทีมันไม่กระตือรือร้นที่จะทำอะไรร่วมกันเลย เบื่อๆเหนื่อยๆอยากจะนอนทั้งวันอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ จนทำให้มันรู้สึกว่าเหมือนมันอึนๆ แต่จริงๆแล้วก็ยังดูว่าไม่มีอะไรนะคะ อย่าไปหาเรื่อง อย่าไปเนี่ยไพ่ก็บอกว่าเนี่ยอย่าไปชวนทะเลาะนะคะ มันอึนมันก็เราก็พยายามที่จะให้เวลาให้สเปซเขาไป เพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการที่อยากมีเวลาส่วนตัวอยากมีสเปซอะก็ให้เขาไป แต่ไม่ใช่ให้มันเหินห่างมากนัก ก็ต้องรู้จักเดินทางสายกลางเอาให้แต่พอดี มิฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นไพ่สองดาบ เป็นไพ่ของความรู้สึกที่คุยกันไม่ค่อยลงตัว คุยกันไม่ค่อยลงรอยนะคะ บางทีเขาอยากอยู่เงียบๆ เราก็จะไปชวนเขาคุย เขาก็รำคาญ หรือบางทีเราอยากอยู่เงียบๆ เขามาชวนคุยเราก็รำคาญ บางทีมันจะมีอารมณ์ประมาณนี้เหมือนกัน แต่ถามว่าเรื่องใหญ่ไหมก็ไม่ใช่นะคะ ก็คิดว่าประคับประคองกันไปได้ละค่ะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ สุดท้ายนี้ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ เกดรับดูแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้แล้ว เป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้ รบกวนเข้าไปอ่านกันก่อน แล้วก็ถ้าต้องการดูส่วนตัวก็ทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ